สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Raise the Bar กันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ วันนี้ค่ะเราจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ จากญี่ปุ่นเนาะ ชื่อหนังสือว่าเทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ หลอกสมองยังไงเอ่ย จากคุณมาซาชิโยชิอินะคะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่กำลังหาแนวทางในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจไว้ แต่อาจจะยังไม่สามารถทำได้สำเร็จ ยังไม่สามารถทำเป็นกิจวัตรประจำวันได้ยกตัวอย่างเช่น ตั้งใจจะออกกำลังกาย แต่ก็ทำไม่สำเร็จสักที ตั้งใจจะขยันอ่านหนังสือมากขึ้น อ่านหนังสือให้จบ แต่ก็อ่านไม่ได้สักที วันนี้หวังว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะได้ให้ไอเดียแล้วกันเนาะ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางอยู่ในการที่จะ speed up ตัวเอง หรือว่าหา tips นะคะ ให้เราเนี่ยสามารถจัดการเวลาหรือว่าหลอกสมองของตัวเองให้ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จโดยง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งเอ่อแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีแนวคิดหรือมีวิธีการที่แตกต่างกันนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วกันค่ะ ที่เราอาจจะหยิบมาใช้ปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ โอเคค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเกริ่นพูดถึงเรื่องของการทำงานของสมองก่อนเนาะ ซึ่งมาเรียนวิทยาศาสตร์ biology นิดนึง เขาก็จะพูดถึงสมองส่วนต่างๆนะคะ สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง แล้วก็สมองส่วนท้ายนะคะ ส่วนหลังนะคะ ซึ่งสมองส่วนกลางหรือว่าที่เขาเรียกว่า limbic system นะคะ เขาบอกว่าสมองส่วนนี้เนี่ยมันเป็นสมองส่วนที่มีหน้าที่ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกและแรงจูงใจของเรานะคะ ในส่วนของเจ้า limbic system หรือว่าสมองส่วนกลางเนี่ยแหละค่ะ ที่เราเนี่ยจะสามารถทำหน้าที่เหมือนหลอกมันได้ เพราะว่าเจ้าสมองส่วนนี้เนี่ยมันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็แรงจูงใจของเรา ทีนี้เราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้ให้วิธีไว้กับเรายังไงบ้าง ถ้าโดยภาพรวมเลยเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเทคนิคการหลอกสมองของเรา มันจะต้องเริ่มจากการที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นกิจวัตรนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ กิจวัตรตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แต่ถามว่ามันทำได้ง่ายหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าจริงๆต่อวันหนึ่งเนี่ยจะอาบน้ำถึงจะเป็นกิจวัตร แต่ก็ขี้เกียจทำเหมือนกันนะคะ ซึ่งกิจวัตรที่เราจะทำโดยเฉพาะเรื่องใหม่ ถ้าเราจะทำอะไรบางอย่างให้มันมาเป็นกิจวัตรหรือเป็นเรื่องปกติในทุกๆวันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็บอกไว้ว่าถ้าเราจะหลอกสมองให้เราเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการให้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันได้เนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คือการวางแผนทีละขั้นทีละตอน ก็คือวางแผนไปก่อนเป็นสเต็ปค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนสะสมไปทีละขั้นนะคะ เราก็จะได้เริ่มมีความมั่นใจจากเล็ก แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สองจริงๆเนี่ยแอบเชื่อมโยงกับข้อแรกนะคะ มันคือการที่เราเนี่ยคิดทีละเรื่องและทำทีละอย่าง อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ อ่ะ วางแผน วางแผนเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งวางแผนแบบว่าไปไกล เพราะว่าการที่เราวางแผนไปไกลเนี่ย นอกจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยตัวแพนินเองเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่าบางทีเราวางแผนใหญ่เกินเนี่ยสุดท้ายเหมือนเราไม่ได้ทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการลดน้ำหนัก ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยวางแผนไว้เลยว่าเจ็ดวันลดห้าโลอย่างเงี้ยอันนี้คือเกิดขึ้นได้น้อยมากที่เราจะสามารถทำได้แล้วมันก็ดูเอ่อเป็นเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปแบบว่าทรมานตัวเองเกินไปมันไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยสำเร็จนะคะสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราวางแผนว่าเอ้ยเราจะค่อยๆลดแบบทีละเล็กทีละน้อยนะคะอันนี้มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเหมือนหลอกร่างกายเราก็สมองของเราให้ค่อยๆชินแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปถึงได้เมื่อมันเป็นกิจวัตรของเราไปเนาะข้อที่สามค่ะคือการปล่อยวางกับความสมบูรณ์แบบหรือว่าความ perfect นะคะก็คือสิ่งใดก็ตามที่เราตั้งใจพยายามทำเนี่ยเราก็อย่ามองว่าต้องทำทุกอย่างให้มัน perfect หรือว่ามันจะต้องไหวในทุกๆอย่างเลยนะคะเราค่อยๆทำไปทีละนิดเนาะมีได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็อาจจะต้องใจดีกับตัวเองนิดนึงนะคะเหมือนว่าลดความคาดหวังเนาะไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเราจะต้อง strict กับตัวเองมากขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราเครียดเกินไปนะคะเราก็อาจจะล้มเลิกสิ่งที่เราตั้งใจทำไปข้อที่สี่ค่ะอันนี้ก็แอบเป็นเหมือนทริคนิดนึงเนอะเขาบอกว่าอาจจะทำให้เหมือนเล่นเกมค่ะเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นการคิดว่าเราจะทำสิ่งเนี้ยในรูปแบบของเกมเหมือนจะผ่านด่านอะไรแบบนี้ค่ะค่อยๆพิชิตไปแต่ละด่านทำให้เรามีความตื่นเต้นแล้วก็ร่างกายหรือว่าสมองเราเนี่ยมีการถูกกระตุ้นเนาะตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าพอเราผ่านด่านไปได้เนี่ยแล้วมันเป็น achievement หรือว่ามันประสบความสำเร็จทำให้มี motivation ในการ continue หรือว่าทำต่อไปนะคะต่อมาค่ะข้อที่ห้านะคะคือการที่เราเนี่ยหาตัวช่วยนะคะหาตัวช่วยมากดดันเป้าหมายที่เราต้องการทำนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยตั้งใจจะไปออกกำลังกายนะคะเราเนี่ยอาจจะมีการชวนเพื่อนเนาะอันนี้คือตัวช่วยแน่นอนเพราะว่าถ้าเรานัดเพื่อนแล้วแล้วเราเทหรือว่าเราไม่ไปเนี่ยเราก็ต้องโดนเพื่อนงอนโดนเพื่อนโกรธแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็อย่างน้อยก็คือเกรงใจเพื่อนแล้วก็ต้องไปอยู่ดีข้อที่หกนะคะถือว่าเป็นตัวช่วยอีกแบบหนึ่งละกันก็คือการกำหนดกิจวัตรก่อนหน้าสิ่งที่เราตั้งใจทำนะคะยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายเหมือนเดิมแล้วกันนะคะการที่เราเนี่ยกำหนดกิจวัตรก่อนหน้าเพื่อให้เรามีแรงผลักดันในการทำสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้วเนี่ยคืออาจจะเป็นการที่เราเนี่ยเตรียมชุดออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนั่นแหละเพราะว่าพอเราเตรียมชุดไว้แล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออทุกอย่างพร้อมแล้วเราอุตส่าห์เตรียมไว้แล้วเราอาจจะอยากไปมากขึ้นเนาะอาจจะแบบเป็น motivation มากขึ้นนะคะสุดท้ายเลยนะคะข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายที่หนังสือเล่มนี้แนะนำก็คือการตั้งใจทำนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องบอกตัวเองแล้วก็บอกสมองของเราเนาะว่าไม่ว่าเราจะตั้งมั่นว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะช่วงเวลาที่เราทำเนี่ยเราก็ทำด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ให้ attention กับมันนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถโฟกัสแล้วก็ทำสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยให้สำเร็จนะคะตามที่เราวางแผนไว้แล้วสมองเนี่ยมันก็จะมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราสำคัญแล้วเราใส่ใจ มันก็จะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยจดจำนะคะ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้ว แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำสิ่งต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ใส่ใจเนี่ยเจ้าตัวสมองของเราเนี่ยมันก็จะจำเหมือนกันค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญและเราไม่ได้ใส่ใจกับมัน มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเราในการผลักดันให้เราทำสิ่งต่างๆ สิ่งนั้นได้สำเร็จแบบง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังวางแผนริเริ่มสิ่งใหม่ๆ หรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เราอาจจะไม่ต้องทำให้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือว่ายากที่สุดเสมอไป ค่อยๆทำทีละเล็กและให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคน enjoy กับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆค่ะ และพบกับรายการ Raise the Bar ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ